เฮ้ยพี่ระวังระวัง จะชนแล้วพี่
ของมึงเนี่ยฮะ
อ้าวพี่ตบผมทำไมอ่ะ
มึงห่างตั้งเยอะมึงอย่าอะไรระวังระวังระวัง ห่างตั้งเยอะ
ไม่ใช่พี่ถอยมาจะชนแล้วแล้วมอเตอร์ไซค์จอดอยู่สองคันน่ะ
เอาแล้วไงอะมันที่จอดรถ กูจะถอยมาจอดมึง มอไซค์มึงไม่จอดที่มอไซค์แล้ว
ก็จอดที่มอเตอร์ไซค์อะไรพี่เขาก็จอดกันสองคันพี่จะถอยดูหน่อย
ดูเหี้ยกูจอดรถในช่องกู
แล้วผมยังไม่ได้ว่าอะไรพี่เลยผมแค่บอกระวังเดี๋ยวมันจะชน
ชนเหี้ยมันชนยัง ห่างอีกเป็นเมตรจะมันชนหรือยัง
เนี่ยเดี๋ยวมันชนแล้วมันจะเสียเวลาพี่
ไอ้เหี้ย
เนี่ยต้องมานั่งเรียกประกันอีก
ขับมอเตอร์ไซค์ไอ้กระจอกขนาดนี้มันก็ไปจอดที่อื่นนี่มันที่จอดรถยนต์
ไม่เกี่ยวก็จอดได้
ไอ้เหี้ยไซค์กระจอกกระจอกไปขับที่อื่นไปก็ไปไกลๆกูจะถอยรถ
เนี่ยถอยรถไม่ระวังพี่มาโวยวายใส่ผมทำไม
ก็กูจะถอยรถอ่ะ
ผมแค่บอกให้พี่ระวัง ผมแค่บอกให้พี่ระวังเดี๋ยวมันจะชน
กูจะถอยรถกูจะไปซื้อของกูจะเข้าห้องน้ำแล้วมึงมาจอดเกะกะกูทำไมเนี่ยฮะ
เอาผมก็มาเข้าห้องน้ำเหมือนกันผมจะไปธุระของผมต่อเนี่ยผมจะออกแล้วพี่ก็ถอย
เข้าห้องน้ำมันก็ไปเข้าที่อื่นไปจอดที่อื่นนี่มันที่จอดรถกู
เนี่ยแล้วพี่มาถอยมาจะมาถอยก็ไม่ดูเลย
นี่มันที่จอดรถกูที่จอดประจำกูด้วยกูจอดตรงนี้แทบทุกวัน
โอ้บ้าปั๊มที่ไหนมีที่จอดประจำไม่มี
อ้าวก็กูแวะปั๊มนี้ทุกวันนะกูก็จอดเกือบทุกวัน
ไม่มีอ่ะไม่
ถามใครใครเขารู้นี่ที่จอดกูเกือบทุกครั้งอ่ะมาจอดตรงเนี้ย
พี่ไปดูเลย เนี่ยพี่จะโวยวายเอาอะไรผมแค่บอกว่าพี่ระวัง
ก็มึงเป็นใครมึงเป็นใคร แค่มอไซค์กระจอกกระจอกอ่ะไอ้จอดที่อื่นเลยไปเกะกะไป
ใช่รถยนต์หรอกพี่ถอยรถแต่พี่ถอยไม่ระวังเลยถอยไม่ดูเลยแล้วถ้ามันชนมาก็
ไม่ระวังเฮีย
เวลาอีก
กูก็มีกล้องทำไมกูจะไม่ดูแล้วมึงเป็น เหลืออีกเป็นเมตร
มีกล้องพี่ไปเช็คกล้องก่อนว่ากล้องพี่เสียเปล่า
ไม่มันที่จอดของมึงเหรอนี่มันที่จอดกู
ไม่ใช่เนี่ยที่จอดเขาเยอะแยะเนี่ย
มึงเป็นใครแล้วมึงมาจอดที่จอดกูทำไมเรา
อ้าวแล้วผมมาจอดทำธุระเนี่ยพี่อะไร
ทำธุระ
แล้วพี่โวยวายอะไร
ธุระเฮียนี่มันที่จอดกู
ผมแค่บอกว่าถอยดีระวังผมแค่บอกว่าระวังเนี่ยจะชนบอกแค่นี้เอง
ก็กูบอกให้มึงไปจอดที่อื่นไงนี่มันที่จอดของกู
กลัวพี่ไม่เห็น แล้วพี่แม่งโอ้โหโวยวายโตเหลือเกิน
ไอ้เหี้ยดีเป็นผู้ใหญ่มึงเป็นเด็กกินเกลียวใหญ่แล้วนะพวกมึงเนี่ย
ไม่เกี่ยวหรอกผมไม่ได้อะไรกับพี่เลยพี่แม่ง
ไอ้ มึงไอ้
โวยวาย
กระจอกแล้วยังไม่ต่างกับคน มึงอะฮะ ไม่เนี่ย ไม่ได้มาจอดที่อื่นนี่มันที่จอดกู
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวที่จอดประจำไม่มีอะปั๊มก็ไม่มีหรอกที่จอดประจำ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมากสิวันหลังกูจะจอดทับแม่
ไหน
ไอ้เหยียบแม่งไม่ได้เหรอฮะ
พี่ก็ไม่แหกตาดูไอ้ โวยวายด่ากูอีก